มันเรื่องความโปร่งใสเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่อธิบายให้ประชาชน ถ้าไม่อธิบายเนี่ย เวลาคนสงสัยจะคิดในทางลบหมด เพราะนั้นมีเมื่อมีข้อถกเถียงอะไรเนี่ยต้องรีบออกมาอธิบาย ปัญหาคือว่าเรื่อง ซี พี ที พี พี เนี่ย ซี พี ที พี พี เนี่ย ก็คือ อเมริกามันถอนตัวตอนสมัยทรัมป์ แล้วตลาดที่สำคัญของเราอยู่ที่อเมริกา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าถามออสเตรเลียเราก็มี เอฟ ที เอ แล้ว เจญี่ปุ่นเราก็มีเอ่อ เจเทป้าแล้ว
เจทปา
แล้วถามว่าแล้วเราจะเข้าไปใหม่อีกเนี่ย เขาจะต้องต่อรองให้เราเปิดโน่นเปิดนี่ได้เราพร้อมหรือเปล่า มี sector ไหนสูเสียหาย แล้วเราจะ บรรเทาความเสียหายของแต่ละ sector ได้แค่ไหน แล้ว sector ไหนจะได้ประโยชน์ เราจะได้ประโยชน์แค่ไหนในเมื่อตลาดอเมริกา ไม่ได้อยู่ในอเมริกาไม่ได้อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพออเมริกาถอนไปเนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะ ไม่รีบ จดรอจะเรียกอเมริกาเข้ามาก่อน ประชุมเมื่อไหร่ประชุมเอเปกก็ชวนอเมริกาเฮ้ยเข้ามาสักทีดิ อันนี้มันอยู่เป็นคนเริ่มต้นวันนี้ไอ้ ไอ้พรรคเดโมแครตเริ่มต้นเนี่ยวันนี้รีพับลิกันยกเลิกไปวันนี้เดโมแครตมาแล้วเข้ามาหน่อยดิชวนมาหน่อยมาหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าด้วยอ่าอย่างนี้มันค่อยคุ้มหน่อย
อืม
อืม
งั้นบางทีบางครั้งเราเสียสิทธิ์อะไรตลาดเล็กนิดเดียวไม่คุ้ม
อืม
นะครับเรามีอยู่แล้ว
ครับอ่ะ
เอฟ ที เอ ตั้งหลายเรามี เอฟ ที เอ เป็น bilateral นี่หลายที่อยู่
อืม
นะครับในตลาดใหญ่ๆที่อยู่ใน
อืม
member ซี พี ที พี ที พี พี
ครับคุณคุณโทนี่กำลังบอกว่าจริงๆเรามีเวทีในการเจรจานี้มากมายอยู่แล้วใช่ไหมฮะจริงๆ
ครับครับ
ใช่ครับ
ทำไมเราไม่ไปคุยไอ้เจรจาโต๊ะเหล่านั้นให้เรียบร้อยนะฮะคือใช้ประโยชน์จากโต๊ะเหล่านั้นให้เต็มที่เพราะไอ้ตัวเนี้ย ซี พี ที พี พี ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรถ้าอเมริกาไม่อยู่ในโต๊ะประชุมนี้ถูกไหมฮะ
ถูกถูกต้องครับ
อืม ครับผมขอบคุณ
ครับ
แล้วเวลาการพูดคุยใน multilateral เนี่ย
นะครับ อืม
การประชุมหลายคณะบางทีเราพูดไม่เป็นทางการก็ได้
อืม
อืมครับ
บางทีถามมันตรงๆเลย
อืม
คิดยังไงกับเรื่องนี้จะมาเปล่ากลับมาเปล่า
อืม
เราได้ plan เราถูก เราได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าอเมริกามาเนี่ยมันต้องเอานี่จากเราแล้วเราเอาจากมันอะไรได้มั้ง มันต้อง รู้เขารู้เรา
ครับ
อืมครับขอบคุณครับคุณโบครับต่อ